การปฏิบัติธรรมถือว่าเป็นการทำความดีอย่างหนึ่งค่ะ ที่ทุกคนสามารถประพฤติปฏิบัติได้ โดยการละชั่วทำดี และทำจิตใจให้ผ่องใส
ขอเจริญสุข ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ วันศุกร์ ที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2559 อาตมาได้ มาบรรยายธรรมทางสถานีโทรทัศน์ MCOT HD Modern 9 ในรายการบ้านของเรา เพื่อจะให้ข้อคิดในชีวิตประจำวันแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ก่อนที่จะให้ข้อคิดในชีวิตประจำวัน อาตมาขอเชิญชวนทุกท่านตั้งใจกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ตั้งใจถวายในหลวง พุทธมามกะเป็นสิ่งที่สูงสุด ในหลวงเป็นบุคคลที่สูงสุด เราได้ถวายสิ่งที่สูงสุดแก่บุคคลที่สูงสุด ชีวิตของเราจะถึงความสูงสุดตามที่เราได้ปรารถนา ขอทุกท่านตั้งใจว่าตามอาตมานะ เอเตมะยังพันเต สุจิละปะลินิพุตัมปี ตังภควันตังสรณังคัจฉามะ ธัมมันจะสังคัญจะ พุทธมามกาติโน สังโฆทาเลตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้ปรินิพพานไปนานแล้ว ขอถึงพระธรรม และขอถึงพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ขอพระสงฆ์ จงจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ ตั้งแต่บัดนี้ตลอดไป และขอทุกท่านสงบจิต ตั้งใจอุทิศพุทธมามกะที่เราได้ปฏิญาณตน ตั้งใจถวายในหลวง เป็นเวลา9 วินาที เสร็จแล้วขอทุกท่านเปล่งวาจาสาธุถวายในหลวง3 ครั้ง สาธุ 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 สุดยอดของการทำความดีในวันนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันศุกร์ที่ 16 กันยายน 2559 อาตมาได้มาบรรยายธรรมเพื่อให้ข้อคิด ในชีวิตประจำวันแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลาย ในเดือนกันยานี้ สองศุกร์ผ่านไปแล้ววันนี้ศุกร์ที่3ก็ยังกล่าวถึงเรื่องศีลห้าอยู่นั่นแหละ มนุษย์ทุกคนรักสุขเกลียดทุกข์ หรือสัตว์ทุกชนิดรักสุขเกลียดทุกข์ ขึ้นชื่อว่าความสุขแล้วใครก็รัก ขึ้นชื่อความทุกข์ใครก็เกลียด แต่ถ้าเราจะให้มีความสุขแล้วก็เราต้องเป็นคนมีศีล เอาศีลมาไว้ในใจ ที่อาตมากล่าวไว้ในเบื้องต้นว่า ศีลคือความตั้งใจที่จะงดเว้นความชั่วความทุจริต นึกว่าอยู่เงี้ยตลอดเลยเป็นศีล นึกแค่นี้เป็นศีลแล้ว พอเรานึกเป็นศีลอยู่ในใจศีลก็อยู่กับตัวเรา วันนี้ก็จะบอกถึงเรื่องศีล ว่ามันมีประเภท ของศีลห้าเนี่ย อาตมาได้ ค้นคว้าหาความรู้มา ให้ข้อคิดกับท่านว่ามีอยู่3ประเภทอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้แต่อาตมาให้ความหมายไว้3ประเภท 1ศีลห้าของพระโพธิสัตว์ 2ศีลห้าของพระพุทธเจ้า 3ศีลห้าของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เนี่ยศีลห้าสามระดับ ศีลห้าของพระโพธิสัตว์ ญาติโยมพระโพธิสัตว์นี้ คือบุคคลที่ช่วยเหลือชาวโลก ที่อาตมาได้เคย ให้ข้อคิดไปว่าพระโพธิสัตว์ไม่เห็นแก่ตัว ไม่กลัวลำบาก ช่วยคนทุกข์ยาก ลำบากก็ยอมเนี่ยคือพระโพธิสัตว์ โยมจะเป็นพระโพธิสัตว์กันบ้างไหมเล่า ถ้าเป็นพระโพธิสัตว์ก็จะต้อง ไม่กลัวลำบาก ช่วยเหลือคนทุกข์ยากลำบากก็ยอม เป็นพระโพธิสัตว์กัน ทีนี้พระโพธิสัตว์เนี่ยท่านรักษาศีลของท่านศีลห้าข้อเนี่ยท่านรักษาอย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว เรียกว่าไม่ขาดตกบกพร่อง เราเรียกกันว่าศีลของพระโพธิสัตว์ เมื่อพระโพธิสัตว์ท่านรักษาศีลของท่านดีแล้วเนี่ย ท่านก็ชักชวนให้ผู้อื่นรักษานะ พระโพธิสัตว์เนี่ยเกิดเป็น สัตว์ต่างๆชนิดแต่ว่าท่านมีศีลห้าของท่านเป็นข้อปฏิบัติตลอดกาล ศีลห้าของท่านเป็นข้อปฏิบัติตลอดกาล คือไม่คือช่วยเหลือแล้วว่างั้นนะช่วยเหลือชีวิตของคนช่วยเหลือสมบัติของคนช่วยเหลือครอบครัวของคนช่วยเหลือความทุกข์ยากของคนช่วยเหลือไม่ให้คนประมาท นี่ลักษณะของพระโพธิสัตว์ ท่านมีอยู่ศีลอยู่ห้าข้อ ศีลพระโพธิสัตว์ห้าข้อเนี่ยเป็นภาษาบาลี ภาษาบาลีว่า ปาโนนะหันตโพ อทินนังนะปาตัพพัง กาเมสุมิจฉาจาโลนะจริตตโพ มุสาวาโทนะภาสิตตโพ มัจจปานังนะปาตัพพัง อาจโยมอาจจะไม่เคยได้ยินก็ได้ที่อยู่ในชาดก ก็ความหมายคล้ายๆกับปานาติปาตานี่แหละ ข้อที่หนึ่งปาโนนะหันตโพก็คือไม่ฆ่าสัตว์ นี่ศีลพระโพธิสัตว์ท่านจะไม่ฆ่าสัตว์ อทินนังนะปาตัพพังจะไม่ไป คดโกงทรัพย์สมบัติของใคร มีแต่ไปช่วยเหลือด้วยซ้ำไป กาเมสุมิจฉาจาโลนะจริตตโพ ไม่ประพฤติผิด ในครอบครัวของใคร นี่ศีลพระโพธิสัตว์ มุสาวาโทนะภาสิตโพไม่กล่าวเท็จ พูดแต่ความจริงเนี่ยศีลพระโพธิสัตว์ มัชฌปานังนปาตับพัง ไม่ดื่ม ของมึนเมาไม่ดื่ม นี่เป็นศีลของพระโพธิสัตว์ อาตมา เคยได้สร้างเหรียญพระร่วง100 ปีนะ แล้วก็นำเอา ศีลพระโพธิสัตว์เนี่ยจารึกไว้หลังเหรียญ แล้วก็มอบให้ท่านทั้งหลายเอาไป เป็นที่เคารพนับถือ เรียกว่ามีทั้งศีลทั้งธรรมอยู่ในนั้น ฉะนั้นนี่ก็บอกให้ทุกท่านได้ทราบว่าโอ้เพิ่งจะได้ทราบว่ามีศีลพระโพธิสัตว์ก็ขอให้ทุกท่าน ปฏิบัติตามศีลห้านั่นแหละศีลพระโพธิสัตว์คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่กล่าวเท็จไม่ดื่มสุราเมรัย นี่คือศีลของพระโพธิสัตว์ให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบ วันนี้ก็หมดเวลา ก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายถึงความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทั้งในทางโลกและในทางธรรมคิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงทุกประการเทอญขอเจริญพร
ขอเชิญนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์และขอพรจากพระร่วงโรจนฤทธิ์ณวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารจังหวัดนครปฐมเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวคุณเองและครอบครัวค่ะ ขอเชิญนมัสการ